โอ้โห คุณผู้ชมครับมดเยอะเหลือเกิน ปลวกก็มาใต้กระถางไต่กันเป็นทางเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดมดกำจัดปลวกครับ ด้วย 2 วิธีกันเลยครับ วิธีง่ายๆเลยครับ ไม่ยุ่งยากของใช้ในบ้านเรือนของเรานี่แหละครับ สามารถนำมากำจัดปลวกได้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ไปดูวิธีการกำจัดมดกำจัดปลวกกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดมดในวันนี้ก็คือยาเส้น เกลือป่น น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก แล้วก็อีกอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยครับ น้ำเปล่าครับ1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำยากำจัดมดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราใส่ยาเส้นหรือว่ายาฉุนลงไป 1 หยิบมือแบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ขยำขยำให้เป็นสีขุ่นๆแบบนี้ครับน้ำครับ เพื่อที่จะให้น้ำยาของยาเส้นยาฉุนออกมานั่นเองครับ เสร็จแล้วใส่เกลือป่นลงไป1 ซอง เกลือป่นจะมีรสเค็มเวลาปลวกโดนนะครับ มันก็จะตายแน่นิ่งนะครับ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปด้วย 1 ช้อนชา เสร็จแล้วตามด้วยผงซักฟอก นี่ครับ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ 1 ช้อนเหมือนกันครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำยากำจัดมดกันแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรากรองเอาแต่น้ำแล้วนำไปฉีดพ่นตามที่มีมดหรือว่าตรงที่มีมด หรือว่าจะราดรดลงรูแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ถึง 1 นาที เพียงเท่านี้มดก็จะตายเรียบเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ แน่นิ่งหมดแล้วครับ มดครับ ง่ายจริงๆครับ
การกำจัดมด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกำจัดปลวกกันเลยนะครับ
จะใช้นี่นะครับ อุปกรณ์ของเราในการกำจัดปลวก อย่างแรกหอมแดง อย่างที่2เกลือป่นหรือว่าเกลือไอโอดีน มะกรูด 1 ลูกนะครับ หรือว่า 2 ลูก ตามด้วยน้ำยาล้างจาน น้ำส้ม เสร็จแล้วเราหั่นมะกรูดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปทั้งลูกแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วใส่ให้เราใช้สากครกบี้หรือบดให้น้ำออกนะครับ เสร็จแล้วใส่หอมหัวแดงลงไปบี้บี้บี้ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็ได้น้ำยากำจัดปลวกแล้วครับ เตรียมน้ำมาให้เราใส่ในน้ำเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ จะได้น้ำยากำจัดปลวกกันแล้วครับ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เกลือจะมีรสเค็มเมื่อปลวกโดนก็จะแน่นิ่งหรือว่าขาดน้ำนั่นเองครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำยาล้างจาน เพื่อจะไปจับตัวน้ำยานะครับ ไม่ให้หลุดออกจากตัวปลวกนั่นเองครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรากรองกรองเอาแต่น้ำถ้าเราไม่กรอง เครื่องฉีดพ่นของเรานะครับ จะไปอุดตันเนี่ยครับหอมหัวแดงหรือว่าหอมแดงพวกนี้ครับจะไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับ เสร็จแล้วเรากรองเนี่ยครับเห็นไหมครับ กรองเอาแต่น้ำ แล้วปิดฝา เขย่าอีกที นำไปฉีดพ่นตรงที่ มีปลวก กันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับในการกำจัดปลวกด้วยสมุนไพรบ้านๆของเรา นั่นก็คือมะกรูดนั่นเอง โอ้โหปลวกทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับฉีดพ่นลงไปแล้วครับ ไม่ถึง 1 นาที รับรอง ปลวกตายแน่นอนครับ เป็นวิธีง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ